สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ มามื้อนี้LuiNee Channel พามากินมังสวิรัติครับ ก็มีไข่เจียวแล้วก็เกี๊ยวครับผม อันนี้ก็คือเกี๊ยวผักเด้อพี่น้องเด้อ มีผักหยังแหน่ มีอันหัวแห้วพร้อมในนี่ครับผม เดี๋ยวกระดาษ นี่ เราก็จะเอามากินกับน้ำจิ้มไก่ วางไว้ข้างล่างนี่ล่ะ นี่ก็น้ำชาเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นน้ำผลไม้พี่น้อง อันนี้ก็ซอสราดจักหน่อย กินมังครับพี่น้อง มังนะจ๊ะ มัง มา ว้าว ข้าวเด้อนี่ มีข้าวพร้อม กินกับข้าวพร้อมผม ไข่เจียว โอ้ ก่อนอื่นกะ วันนี้ก็จะซิมอันนี้ก่อน นี่ครับ มาครับ มา นี่ แบบนี้เห็นบ่ ไปครับ กินเกี๊ยว แซ่บพี่น้อง กินข้าวไป เรามีผักยัง จานเดียวเพียวๆ กับไข่เจียว ไข่เจียวราดข้าว มาครับ มา มาแซ่บนำกัน คือเก่า ไข่เจียวกับ วันนี้เขาทอดใส่ไอ้ต้นหอม ผักชีป้อม มะเขือเทศ แซ่บอะ อยู่ตรงกลางค่ะพี่น้องเบิ่งครับ ผัก เกี๊ยวผักเอ้ย เมนูง่ายๆ พี่น้อง เกี๊ยวเนี่ยซื้อเขามาครับ 22 กว่าเหรียญ เดี๋ยวราดด้วยน้ำจิ้มหวาน กินหวานๆ นี่แซ่บ จังได๋เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้มน้ำพร้อมแล้วก็เขาซ่อมแซมบ้าน เอาตัวนี้เป็นผักเลย แซ่บคือเก่า ไข่นี่สองฟองพี่น้อง อันนี้ใส่สองฟอง <coughs> LuiNee ลืมเอาว่าจะเอาพริกป่นโรยว่าซั่น ลืมซ้ำพี่น้องเอ้ย ไข่เจียว จะเข้าปากลมบ่พี่น้องวะ แซ่บครับ กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ย เห็นยามใดก็แซ่บนั่นทอดไข่ ส่วนผสมไอ้ LuiNee ใส่แต่ไอ้ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาว ผักเหี่ยปาก สดผัก พายุเข้าพี่น้อง เมืองเบอร์ 3 ครับ เบอร์ 3 ก็ไม่ได้ร้ายแรง แต่ก็มีลม ลมบ่แฮง เข้ากัน คำใหญ่ๆ โบะ ราดด้วยน้ำจิ้มไก่ เสียงดัง เขาเจ้าเจาะอีหยังบ่ ได้ยินบ่พี่น้อง ครับ เบิดแล้วครับ ต้องกินผัก กินอยู่แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวเลยครับผัก คือกัน น่ากินน้ำพี่น้อง เนี่ยหวานๆ น้ำนี่ก็หวาน น้ำจิ้มไก่ก็ยิ่งหวาน โอเคพี่น้อง ข้าวเบิดละ ส่ำนี้แหละครับผม น้ำหมูอิ่มละ เหมือนเดิม กินบ่เบิดแบบใด บ่แซ่บแบบใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนนะครับเด้อ อิ่มแล้วก็พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เลิฟยูครับผม